สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามากินข้าวเช้ากันนะคะ ข้าวเช้าของแม่ค้าก็จะไม่เหมือนใครค่ะ นี่ก็คือเขย่าโปรตีน เฮ็ดง่าย บ่ได้นึ่งบ่ได้หยังเนาะ อืม นั่นแหละ กินง่ายเลี้ยงง่าย รับไปเลี้ยงไหม <laughs> เรียบร้อย ข้าวเช้าแม่ค้าก็เรียบร้อย ร้อยเรื่อง แล้วเราก็จะไปทำเบสชากันนะคะวันนี้ มื้อนี้เราก็สิเฮ็ดเบสชา เบสชาเขียว เบสชาไทยไว้เนาะ ใส่เป็นน้ำไว้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศหน้าร้าน โอเคไหม ไปเบิ่งบรรยากาศหน้าร้านกันค่ะ เรามาดูบรรยากาศหน้าร้านกันนะคะ เบิ่งเต็มๆค่ะ นี่ไง อันนี้ย้านมันปลิวก็เลยเอาหินมาทับไว้ซื่อ ถ้าบ่มีหินมันก็สิสวยแบบนี้ แบบนี้จ้ะ บรรยากาศหน้าร้านกันค่ะ อืม แดดมันแจ่มคักแท้ อันเนี้ย แดดแจ่มมากเลย แดดแจ่มมากเลยค่ะ สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ บรรยากาศหน้าร้านกันนะคะ นี่ไง ฟีลแบบนี้ไง อือฮึ ไปนั่งชิลๆ นั่งชิลๆกันค่ะ เหมาะมากเลย นั่งมุมนี้เนาะได้การเลย แล้วก็จะมีต้นไม้เทียมนะ แล้วก็จะมีดอกไม้ดอกหยังเนาะ ตกแต่งไปเรื่อยๆค่ะ เราจะไม่หยุดพัฒนานะคะทุกคน อืมค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะทดสอบนั่งก่อนลูกค้านะคะ ทดสอบดู สวยไหม เฮ็ดพอปานเพิ่น อั่น บ่มีเวียกที่จริงน่ะต้องเฮ็ดเบสซะ ต้องเฮ็ดอิหยัง แต่ว่าเราลงคลิปซะก่อนเนาะ บอกว่าจะลงคลิปทุกวัน ก็สิพยายามค่ะ แต่ละมื้อบ่ได้ไปไสดอก แต่ละมื้อก็อยู่ตลาดน้ำนี่แหละ ก็สิเวียนหัวแหน่จักหน่อย เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้อง โอเค เรียบร้อย ถ้ามีขาตั้งกล้องมันก็จะตั้งแบบนี้เนาะ นั่ง นั่นแหละ มื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะ แค่เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งหน้าร้าน เหงาก็แวะมาเด้อจ้าเด้อ เหงาก็แวะมา แวะมาหยอกแม่ค้าก็ได้ บ่ซื้อบ่ว่าแวะมาหยอกก็ได้ พู้นแหล้ว คันได้เว้าแหน่ แต่มื้อนี้แดดแรงอีหลี มื้อวานก็แดดจั่งซี้เดะ แต่ว่าสายสายเลาะเลาะเที่ยงมาฝนตก ไฟดับเป็นชั่วโมงค่ะ วันนี้วันพระเราก็จะไปไหว้ศาลนะคะ วันนี้เรายังไม่ไหว้เลย วันนี้เป็นวันพระ ยิ้มหลายบ่ได้ติดกาท่าทาง เราเปลี่ยนมุมนะ เมื่อกี้เรา ย้านมันบ่แจ้ง เราเปลี่ยนมุมนะคะ ขาตั้งกล้องบ่มีอะ ข้าวเช้าเราก็กินเรียบร้อยแล้ว แม่ค้าก็สิกินจั่งซี้ล่ะซุมื้อ เขย่าโปรตีนแทน เนาะค่ะ มันต้องมีขาตั้งกล้องนะมันจะพอดีแบบนี้อะ แต่มันบ่พอ เราก็ต้องจับเอาก็ได้ อือฮึ จับเอาก็ได้ คลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะ แค่เอาบรรยากาศหน้าร้านมาดูเฉยเฉย เดี๋ยวเราสิเอาดอกไม้มาตกแต่ง เอาไม้ เขาเอิ้นว่าไม้หยัง พวกเป็นเถาวัลย์น่ะแหม ที่มันห้อย ย้อยลงมาย้อยลงมาน่ะ จักเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะภาษา <laughs> ตก ตกภาษากลางมากเลย ไม้อิหยัง ไม้แขวนบ่ ไม้ประดับแหม นั่นล่ะค่ะ ซุมเป็นเถาวัลย์ ซุมเป็นยอยยอยลงมาน่ะ เราจะแขวนไว้ให้มันยอยลงมางามงามให้มันร่มรื่นเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งติดตามตอนต่อไปเนาะ ตอนนี้บ่มีหยังหลาย แค่ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งซื่อซื่อเนาะ ไม่มีอะไรมากค่ะ อือฮึ แดดเริ่มส่องหน้าแม่ค้าแล้ว เดี๋ยวแม่ค้าจะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ แม่ค้าสิไปเตรียมของ เบสชาแม่ค้าทันได้เฮ็ดอยู่ ต้องเฮ็ดเบสชาไทย เบสชาเขียวเนาะค่ะ ทำไว้ แต่ว่าถามว่าเฮ็ดแบบสกัดเครื่องแก้วต่อแก้ว ดีค่ะ แต่ถ้าออเดอร์มันมาพร้อมกันมันจะเฮ็ดบ่ทัน เราก็เลยเฮ็ดเผื่อไว้ซื่อซื่อ เฮ็ดเบสชาน่ะเฮ็ดไว้ซื่อซื่อ เผื่อออเดอร์เขาสั่งมาพร้อมกัน คันช้าหลายเขาก็บ่ท่าเดะ เพราะว่าหยัง เขามีตัวเลือกหลายเนาะ ร้านน้ำบ้านตาลมีสิบกว่าร้านค่ะ เขาเจ้ามีสิทธิ์เลือก เฮ็ดช้าหลายเขาก็บ่ท่าเนาะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ตาลต้องเฮ็ดเบสชาไว้เนาะค่ะ สิบกว่าร้านอีหลีเดะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสสิไปรีวิวแต่ละร้านให้เบิ่งเนาะ ปานในเมืองน่ะ ห้าหมู่บ้าน มีสิบสองร้าน แล้วพีกสุดคือมีน้ำแก้วละ แก้วละยี่สิบบาททุกเมนู นี่แนวมันจังคัก แนว แนวหล้าสิตายก่อน บัดทีนี้หล้าเลยปรับ ก็มีเทิงราคายี่สิบบาทก็มี ราคาปกติก็สามสิบก็มี ปั่นก็สามห้าเนาะค่ะ แล้วก็มีครีมชีส มีวิปครีม ก็เสริมเสริมกันไปเนาะ วิปครีมก็เพิ่มสิบบาท ครีมชีสก็สิบบาทค่ะ เดี๋ยวตาลขออนุญาตไปเตรียมของก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามเด้อ กด Subscribe ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย